ชวนไปทำคลิปกันหน่อยไม่มาก
ชวนไปทำคลิปกันหน่อย จะร้องกันเป็นภาษาเรา
ลูกเกดอยู่ชั้นสองแต่ไม่ได้ออกเวลาเล่นอ่ะ
ดังสายน้ำชื่นใจ เติมพลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญ สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่ สมดาวตั้งใจ ที่การไทยรุ่งเรือง
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงของเราทั้ง 4 ชุดด้วยนะคะ ที่เพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่แรกเลยนะคะ ระบำวิชนีค่ะรำวงสงกรานต์ระบำร่ม และมหาสงกรานต์ทั่วไทยเดี๋ยวเชิญน้องๆถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ทั้ง 4 ชุดการแสดงเลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ไปยัง คุณมนุษย์ปราณสมุทรนะคะตัวแทนจากสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวที่นำน้องๆมาทำการแสดงสวยๆให้เราได้ชมกันกับการแสดงนาฏศิลป์ไทยในช่วงนี้นะคะ แน่นอนว่าในโซนเจริญนครฮอลล์ของเราค่ะ กิจกรรมยังคงมีต่อเนื่องนะคะ รอบต่อไปเราจะกลับมาเจอกันนะคะ ในช่วงเวลา 15 นาฬิกา 30 นาที ซึ่งกีตาร์จะพาทุกท่านไปเดินเที่ยวเดินชิมเดินช็อปนะคะรอบๆงานของเรากับผู้ประกอบการกว่า 30 ร้านค้านั่นเองค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าช่วงหน้าค่ะ ท่านใดที่ตั้งตารอคอยพบกับริ้วขบวนนางสงกรานต์ของเรานะคะ เดี๋ยวเขาจะเริ่มตั้งขบวนนะคะ 16 นาฬิกาตรง 4 โมงเย็นวันนี้เจอกับสาวสวย คุณเดียนาปิโป้นะคะ แล้วก็ 1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปค่ะ เจอกับหนุ่มๆวงไลแคนนั่นเองนะคะ และที่สำคัญถ้าหากท่านเป็นลูกค้าที่ถือบัตรเครดิตธนาคารสยามเคแบงก์อยู่แล้วอย่าลืมนำบัตรเครดิตของท่านนะคะ ไปแสดงที่ชั้น G ประตู 3 ตรงลานต้นโพนะคะ